คือเหล็กเดียวเหล็กเดียวติดตัดตัดคลิปไปอันประวาช่องคน
Supermarket already
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกมาหามาม่ากินไม่ใช่ <laughs> คู่ช่องคนซึ่งอีกปีช่องคนนั้นก็ละน่าน่าจะหลับไปแล้วแหละ
ห้าพันกว่าเยน เฮีย
<laughs> เดี๋ยวห้าพันกว่าเยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ
พันกว่าบาท
โอ้กินบ้าอะไรกัน
ไม่หรอกพันกว่าบาทเป็นราคาปกติที่ไทยแลนด์
อ่ะนั่นแหละแต่หมายถึงกินอะไรกันขนาดนั้น
เอาเราก็ซื้อให้พรรคพวกเรากิน
หลับหมดแล้วไง
การผจญภัยแบบ strong
เฮ้ยจริงจริงจริง
นี่นี่เธอให้เขาดูตู้สิมันจะมีทุกมุมตู้เลยนะ
อืม เนี่ย กดได้หมดอะ แต่ตอนนี้ไม่สนใจตู้แล้วสนใจเนี่ย สอง
ของกิน
อันนี้มันก็มีร้านที่เปิดดึกเหมือนกันนะ
ไม่เราจบทริปหญิงลีไงหญิงลีแบบได้ทิปก็ซื้อเลี้ยงน้องๆค่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณขอบคุณพี่หญิงลีด้วยเพราะว่าโอ้โหทุกมื้อ กินกระจายตอนแรกผมผมผมคิดปกติอะผมบอกป๋านะป๋าผมผมต้องวิ่งนะเพราะว่า
พี่หญิงลีเปย์ใช่ไหม
ค่อนข้างจะต้องการ ออกกำลังกายดูแลตัวเองปกติใช่ไหมแล้วก็ save จะได้ลดน้ำหนักนี่คนนี้สู้
ฮัลโหลบ๊ายบาย supermarket already บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เรา เราเจอกันในร้านเมื่อเล็กตอนหัวค่ำ <laughs> คือ มานี่กะว่าเอ๊ะจะเรื่องกินอะไรลำบากน้ำหนักลดหรือเปล่าว่าถ้าไปชั่งแล้วเนี่ยมีเรื่องอ่ะ <laughs> กินแต่ละมื้อ แต่ละวันแบบโอ้โห ดีใจดีใจได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันแล้วก็กลับไปที่ไทยวันไหนเห็นป้ายพี่หญิงลีผมจะแอบไป
เซลฟี่เหรอคะ
ส่องหน้าเวที
จ้าไปเซอร์ไพรส์เธอ
<laughs>
เราจะ ดึงแขนไปกินข้าวด้วย
อืมแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลี้ยงข้าวต้มฉันเลยไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลย
คือ อืม ให้เห็นแต่หน้าตอนมืดๆนะเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่เราถ่ายไว้ที่ไว้ส่งให้พี่หญิงลีลงอ่ะ คือค่อยตัดมาลงในเพจบ้างให้เขาได้เห็นกันว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงที่มาที่นี่
ค่ะ จ้าจ้ะ คือเวลาทำงานกับเวลาเสร็จงานเนาะ
ต่างกันต่างกันเราต่างกัน
feel feel เสร็จงานกับ feel ที่เราจริงจังกับงานมันก็
มันก็คนละแบบกันใช่ไหม
คนละแบบนะคะ หญิงลีก็คิดว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนใหม่บ้างมันก็ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะปกติหญิงก็จะอยู่กับทีมงาน แกรมมี่ทีมงานผู้จัดการส่วนตัวทีมงาน
อืม
น้องๆกระเทยแต่งหน้าทำผมทำชุด
ครับ
แล้วก็อยู่คลุกอยู่กับทีมเดิมประมาณเป็นปีๆหลายปี
เนาะ
เวลาที่เราออกมาผจญภัยกับพวกเพื่อนกลุ่มใหม่มันก็จะเป็น feel อีกคนละแบบ ก็ได้เรียนรู้นิสัยแล้วก็ชีวิตและการ เอ่อปัญหาของแต่ละคนซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
ทุกคนก็จะมี การแก้ไขปัญหา
มีบางสิ่งบางอย่าง ที่จะต้องใช้ความเข้าใจ
ใช่ค่ะคือ
มากขึ้น
บางทีเราคิดว่าคนนั้นคนนี้ เออดีหรือไม่ดีแต่บางทีพอเราได้ทราบปัญหาชีวิตของเขาปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่า
ใช่
อ๋อที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยที่รถเขาเท่ป่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะดูดิดูดิ
โอ้ยเจ๋งโอ้ <laughs> โคตรเท่มีฤทธิ์
ลิฟต์ ลิฟต์โอเคเลย
งงไหม
กูด
งง
ลิฟกุด
<laughs> โอเค ถึงถึงที่พักแล้วนะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน
นี่จักรยานบ้านเขานี่ บ้านเขาสิ่งที่ ที่สำคัญคือจักรยานนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อน
เขาจะชื่นชมคนขี่จักรยานคือสตรองแล้วก็ มลพิษไม่มี
บายบาย
บ๊ายบาย
จนเช้าของอีกวันนะวันนี้ก็เดี๋ยวมี ไปส่งยิ่งลี่ที่สนามบิน แล้วก็ผมจะอยู่ ต่ออีกหลายวันเลย สนุกสนานไปทางนี้ครับป๋าเอ้ยไม่หมายถึงเอากุญแจไปคืนเขาก่อน เอากุญแจไปคืนเขาก่อนใช่ไหม อันเนี้ยใช่ไหมอ่ะงั้นไปนู่น ชอบมากเลยมันมีตู้ให้กดน้ำตลอดทุกสี่แยกอันเนี้ยอันนี้ โน่นอีก
ไม่อดไม่อยาก
ถ้ามีตังค์ไม่อด
อ่าถ้าไม่มีตังค์มึงตาย
<laughs>
ไม่ได้อดอย่างเดียวต้องตายด้วย
แล้วเนี่ยที่จอดรถอะไรเนี่ยแพงมากนะ
แพงแพง
แพง
เนี่ย
อย่างเมื่อเมื่ออ่ะที่เราจอดอ่ะ
สามหมื่นอ่ะ สามหมื่นเกือบสี่หมื่นอ่ะจ่ายมาแล้วสามหมื่นบาทนะไม่ใช่สามหมื่นกีบ
<laughs> เพราะอะไร
โอ้โหนี่แหละจอดไม่ยอมออกนี่เราต้องออกนะเมื่อเมื่อวานเรามาจอดตั้งแต่กี่โมง
ยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
อย่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเท่าไหร่สองพัน
เรา ใช่
ยี่สิบสี่
แต่ถ้าเกินมันจะบวกเป็นนาทีเลย
โอ้โห
อ่าเตรียมตัวเตรียมฆ่าตัวตายได้เลย
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หาเงินเท่าไหร่มันก็จ่ายไม่พอ เนี่ย โอ้ยนี่นี่ดู
ที่จอดรถที่ญี่ปุ่นแพงมากเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเขาเลยไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยอยากเอารถออกไปไหนกันนะ ระบบมันดีนะ
ระบบดีหมด ใครมีที่เนี่ยเสือนอนกินเลย
อืมอันนี้ยิมยิมมวยไทยของพีพีที่สนิทกัน อ่าและคืนว่าเขาก็ตามไปเล่ครับตามไปให้กำลังใจที่เวที